มาถ่ายดอกไม้งามๆให้ดูนะเจ้า นี่เพิ่นฮ้องว่า ต้นตะแบกนะเจ้า ตะแบกบานแล้วร่วง สีม่วง ที่พี่ชื่นชม รีดริ่งระงม พี่ปล่อยให้น้อง เดียวดาย ดอกตะแบกนะเจ้า งามงามเจ้า มีดอกหลายอย่างเจ้า มีต้นปาล์มตัวนะเจ้า ต้นปาล์มเจ้า อันนี้มาถ่ายบ้านญาตินะเจ้า
แยกมาได้ต้นปาล์ม
เนี่ยเจ้า เอาหน่วยมันกะ มันน่าถ้ามันใหญ่เอาหน่วยมัน
มีหน่วย หน่วยมากไอ้หิวหิว
เนี่ยที่จริงถ้าลงดินจะแยกได้นะ เนี่ย ต้นเนี่ยแยกได้นะ เอาลงดินนะ มันจะ
เอาพอในกระถางวันนั้น
เป็นก่อใหญ่อะ
อาแดงมาขอขุดก็บ่ได้
ถ้าลงดินนี่แยกได้ แต่ก่อนเนาะที่ลุงจรเอาขายเนาะ เดี๋ยวนี้ มันมามีที่ปลูกละ
มันมีที่ปลูกแล้ว
เขาก็ปลูก
ก่อนไปซื้อของลุงจรมา
ปลูกในกระถาง ที่จริงขายได้อยู่นะ
ขายกันแล้วป้าสวน
ปาล์ม
ป้าสวนมาเอา
ปาล์มพัด ป้าเอาใส่กระถางจะเอียกอะ ขายให้เขา300เขาก็เอาแล้วมันต้นใหญ่งามงามนะ ใบมันงามนะ เอาลงดินนั่น ลงดินนั่นต้น เดี๋ยววันหน้ามันใหญ่
อันนี้ก็แบ่งแล้วเนี่ยที่ของแล้วมันหนักอยากแบ่งเงาแดง แบ่ง
ซื้อกระถางมาเห็นมากะ ซื้อกระถางมาแบ่ง โอ้บ้านน้องเน็ตติ๋มแพทย์อะ
บ้านลูกยังมาแยกขายอ่ะ
ขายกะมันจะมีขายของมัน มันจะขายทางออนไลน์อะ บ่ค่อยได้ไปบ้านศาลา
พูดเป็นดอกนักนะ กับตังวอตังเวียงนะโอ้ ร้านที่มันขายของก็อย่าปลูกดอกตรงนั้นน่ะ
แต่มันจะเสียงรถดัง
คุณนายตื่นสายเฮายังบ่ตื่นอยู่เลย
คุณนายตื่นสายยังบ่ตื่น
จื้อมันไว้ได้เหรอ
<laughs> คุณนายตื่นสายถ้าแดดมันจะตื่น
ใครบอกว่ามาขโมยน่ะหายไปหย่อมหนึ่งนะ
เออ เดี๋ยวมันตึงออก แผลคำบวยอะ คลิปนี้มีเต้าอี้นะเจ้า สวัสดีเจ้า